สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับผม ก่อนอื่นต้องขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ให้เกียรตินะครับ เข้ามารับชมคลิปของบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มเนาะก็ขอให้ทุกท่านได้รับความสุข นะครับ โดยการชมคลิปนะครับ ก็ วันนี้ก็มาทานข้าวกันนะครับนี่ก็มี ผัดกะเพราหมูยอ แล้วก็ปลาทู ครับผมอืม ปลาทูหรือว่าปลาสองแฮ่สองก็แปลว่าทูโอ้อะไร อืม นานๆทีจะได้เล่นมุกตรงนี้เนาะ หาไม่หาช่างมัน แต่ตลกอ่ะนะ มา ตลกไม่เหมือนไม่เหมือนกันไง อืม บาง บางคนไม่ชอบเล่นข้างล่างนะ อืม รอขึ้นบนเวทีอย่างเดียวครับ ก็เหมือนผมเหมือนกัน คือเล่นก็เล่นกับพวกกันนั่นแหละ ทีมงานเดียวกันหรือว่าตลกด้วยกันนะครับเจอกันก็เล่นกันอำกันบ้างนิดๆหน่อยๆอืม แต่กับคนอื่นผมจะไม่เล่นนะ คือบางคนไม่เข้าใจว่าตลกเล่นตรงไหนก็ได้ไง อืม เข้าใจผมผมหมายความว่า คือ มันจะเล่นมันจะไปเล่น ได้ทุกสถานการณ์มันก็ไม่ใช่เนาะแบบ อืม บางทีเขาเรียกว่าพร่ำเพรื่ออะไรเงี้ย บางคนข้างล่างพูดเก่งเล่นเก่งนะขึ้นข้างบน เล่นไม่เป็นก็มี อืม บางคนนะ ตลกมันก็ ก็จะได้ วิชาเข้ามาในตัวเองเนี่ยมันยากนะ ตลกกับมันเล่น สำหรับผมนะ ผมว่าเล่นยากตลกอะ ตลกไม่ได้เล่นง่ายเลย นักแสดงมันก็ อย่างละครเนี่ย บางคนไปเข้าใจว่าละครเล่นง่าย เล่นผิดก็เอาใหม่ หนังละครอะไรเนี่ย ความเป็นจริงไม่ใช่เลยนะครับ ผมเคยไปเล่นมาแล้วละคร ยิ่งกองใหญ่เงี้ย ผมเคยเล่นกองใหญ่ ของช่องวันอ่ะ มันกดดันนะ เวลาเล่นกองใหญ่นะ แล้วที่สำคัญถ้าเป็นตัวหลักนะ ที่เขามีบทมาให้อย่างเงี้ย แต่ผมยอมรับว่า สาขาอาชีพมันต่างกันเนาะอย่างดารา พวกนักแสดงละครหรือดาราอะไรเงี้ย ผมไปเห็นมากบตาตัวเองนะ หลายๆคนอะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะไม่ว่าจะเป็นอ่าตูมตาม เดอะสตาร์หรือ ใครอะ ซานิอะไรพวกเนี้ยอืม ผมไปเคยไปเล่นกองเดียวกับเขาอะ ก็ แต่ผมก็เป็นตัว เขาเรียกอะไรนะ ตัวประกอบเหรอ ประกอบมีบทอะเอ็กต้า อืม หรือเขาเรียกตัวสมทบนั่นแหละ แต่พวกนี้เขาทำการบ้านมาดีนะ ท่องบทหรืออะไรมาจากบ้านนู่นนี่นั่นแล้วก็ พอมาเข้าฉากเข้าอะไรเขาก็ เขาก็จะจำ จำได้ดีหรือว่าจำได้ เออส่วนใหญ่จะจำได้เนาะ พอแล้วเขาก็ เล่นละครน่ะในความรู้สึกผมนะ ผมก็ว่าผมก็เล่นได้นั่นแหละแต่ว่า แต่ถ้าให้อ่านบทอะไรเงี้ยมันจะ เราก็ต้องไปกังวลเรื่องบทบาทบทในที่เราจะต้องอ่าน แล้วเนี่ยจะต้อง acting อีกอะ แต่ผมเคยเล่นซีรีส์อีสานนะ แต่อันนั้น มีบทเหมือนกันแต่ว่าพอนี้ผู้กำกับเขาจะบอก เขาเขาบอก เป็นโครงเป็น ไม่ได้บอกเป็นคำพูดนะ แต่ก็มีบ้างนะในในบทก็ต้องมีคำพูดบ้างนั่นแหละ อืม มีคำพูดไดล็อกแบบให้ ให้ให้เราอยู่ในร่อง ที่เราจะต้องพูดนะครับ แต่ว่าบทนอกเหนือเนี่ย เขาเรียกอิมพอไว้อะไรนี่แหละพูดเอง อืม พูดเอง ด้วย ดีกว่าเรา พูดแบบหนึ่งสองสามแล้วหยุดเงี้ย นิ่งไปเลยอะไรเงี้ยไม่ได้ มันต้องมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอะไรเงี้ยเราจะคัด ตลกมันก็จะอีกแบบหนึ่ง ตลกมันก็ซ้อมกันมาแล้ว นะครับ สมัยก่อนนะไม่ถึงไม่ถึงไม่ใช่สมัยนี้สมัยนี้ไม่ได้ซ้อมหรอกเพราะว่า เล่นมุกเดิม มันไม่มีงานเล่นนะ นานๆเล่นที เล่นมุกเดิมเปลี่ยนแค่สถานที่แค่นั้นเอง ตลกเนี่ยเล่นไปเล่นไปเนี่ยครึ่งชั่วโมงเนี่ย สี่สามสิบนาทีหรือว่าสี่สิบนาทีเงี้ย มันจะไม่ค่อยผิดหรอกมันก็ผิดผิดก็คือ ผิดผิดในมุกผิด มันก็คือเป็นมุกไปเลยไงถ้าผิดอ่ะใช่ไหม แต่นั่นหมายความว่า ต้องเป็นตลกที่แบบ เก่าๆแล้วนะ อืมเล่นมานานแล้วอะไรเงี้ยเก่าแล้วอะเก่าเกมอะ แต่ตลกน้องใหม่เงี้ย เล่นผิดเงี้ย มันก็ไม่ได้อ่ะ อืม คือได้ก็คือแบบ โดนอ่าแบบรุ่นพี่อำอย่างเงี้ยอำในมุกเงี้ยมันเงี้ยได้ ศาสตร์และศิลป์ ในการแสดงมันต่างกันนะครับมันมันไม่เหมือนกันหรอก ให้ดารามาเล่นตลกเขาก็เล่นไม่เป็นเขาก็บอกเขาเล่นไม่ได้ แต่ตลกเนี่ยเล่นได้ทั้ง ทั้งละคร อ่าซิทคอม ซีรีส์ เล่นหนังแสดงหนังเนี่ย มันได้อะ แต่ละครไอ้นี้ไม่ได้นะละครเวทีอ่ะ พวกนี้ยาก ต้องความจำดีๆแล้วก็ โอ้ ตลกก็เล่นอะไรอ่ะเล่น ลิเกอะไรเงี้ยบางคนก็มาจากลิเกก็เยอะแยะนะครับเป็นนักแสดงลิเกกันมาก่อน มาจากนักร้อง อืม ผมนี่ก็เริ่มมาจากร้องเพลงเหมือนกัน นะครับ มันก็ ที่มามันก็ต่างกันเนาะ วันนี้ก็จะคุยเรื่องประมาณนี้แหละเนาะ ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรแล้วเดี๋ยว มี เรื่องเนื้อหาอื่นๆนะครับเดี๋ยวค่อยว่ามาคุยกันคลิปต่อๆไปนะครับ เอฟ ซี ท่านใดอยากให้ผมพูดเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ย อืมก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม มันมีพี่คนหนึ่งนะในคอมเมนต์อะบอกว่าให้ผมเล่าเรื่อง อ่าพี่หนูนะพี่หนูคลองเตยอย่างเงี้ย แต่ว่าผม คือ มันก็มี หลายหลายช่องเนาะลองเข้าไปดูเพราะว่าผมก็ไม่ไม่ได้ เอ่อรู้ ขนาดนั้นนะครับชีวิตประวัติของแต่ละคนนะมัน เราก็ไม่ได้ขนาดนั้น เราก็พูดเท่าที่เรารู้นะครับ อืม อันไหนไม่รู้อย่างเงี้ยเราก็ไม่พูดเนาะ บางทีพูดแล้วมันผิดพลาดไปอย่างเงี้ยมันก็ มันก็ไม่โอเคครับ ก็อิ่มพอดี อย่างที่บอกนะครับ ทุกคนว่าตลก ดารา นักร้องอะไรเงี้ย คือคือ ความจำหรือหรือความสามารถของของ ของหมวดหมู่ตรงเนี้ยที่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 เราที่เป็นอยู่กันเนี่ยครับ อย่างอย่างความ เอ่อความสามารถของการแสดงตลกเนี้ย นะครับ มันก็ มันก็ได้ได้รับการฝึกฝนอ่าหรือ หรือครูพักรักจำหรือว่าประสบการณ์นะครับหรือ เอ่อ หลายๆอย่างเนาะกว่าจะเล่นได้กว่าจะเป็นตลกกว่าจะเล่นเป็นกว่าจะพูดเป็นกว่าจะทำให้คนหัวเราะได้อย่างเงี้ย จังหวะวิธีการพูดนะครับแล้วก็ประสบการณ์นะครับมันสำคัญเนาะผมว่ามันสำคัญนะครับแล้วก็ อย่างดาราเงี้ยเขาก็มีความสามารถของเขาตรงในด้านความจำจำบท อืม acting อะไรนู่นนี่นั่นอะไรเนาะมันมันต่างกันนะครับ นักร้องเนี่ย นักร้องเขาก็จะเป็นอาชีพของเขาโดยตรงนะเนาะ ร้องทุกวันฝึกฝนหรืออาชีพร้องก็คือจำความจำสมัยก่อนตอนที่ผมเป็นนักร้องอยู่ร้านอาหารนะคาเฟ่สวนอาหารเนี้ย ผมร้องเป็นร้อยเพลงเลยนะร้อยกว่าเพลงที่ผมจำเนื้อได้นะโดยที่ไม่ต้องดูคาราโอเกะไม่ต้องดูแบบเหมือนสมัยใหม่นะ ร้องสดอ่ะผมจำเพราะว่าอะไรปะเพราะว่าเราต้องร้องทุกวันไง เออร้องทุกวันฝึกทุกวันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันมัน แต่ทุกวันเนี่ยก็ร้องได้ไม่กี่เพลงอ่ะมันจำได้ไม่กี่เพลงนะครับเออเพราะว่าเราไม่ได้ร้องแล้วไงมันไม่ได้ร้องเป็นอาชีพแล้วเราก็ร้องเล่นๆบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะครับ แล้วก็ พอนั้นอ่ะ พอ มันก็สวนกันเนาะอย่างตลกเนี่ยอ่ะตลกไปเล่นหนังเล่นละครเนี่ย เล่นได้ตลกไปร้องเพลงก็ร้องได้ นะครับแต่ว่า อยู่ที่ความสามารถของตลกคนนั้นด้วยว่าจะร้องได้ดีขนาดไหนหรืออะไรเงี้ยอ่าหรือแต่ว่าทำได้นั่นแหละอืมนะครับ แต่ ถ้าจะให้ดาราเงี้ย ไปเล่นตลกเขาก็เล่นไม่เป็นเขาก็เล่นไม่ได้อาจจะเล่นได้ก้องแก้งก้องแก้งใหม่อย่างเงี้ย นะครับ หรือจะให้ดาราไปร้องเพลงมันก็เขาก็ไม่ไม่ไม่ได้ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ถนัดขนาดนั้นเนาะบางคนก็ไม่ได้ว่า นอกจากคนที่เป็นนักร้องมาเงี้ยอืม แล้วก็มาเป็นดาราเงี้ยร้องเพลงนั่นอีกเรื่องหนึ่งแหละนะครับ คราวนี้ถ้าให้นักร้อง นะครับไปเล่นตลกนักร้องก็ก็มันเล่นได้นะแต่ว่ามันอาจจะไม่เต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มสูบนะครับด้วยด้วยเอ่อ ศาสตร์และศิลป์ในการแสดงมันต่างกันนะครับ อืม เมื่อให้นักร้องไปเล่นละคร อะไรเล่นหนังเล่นอะไรเงี้ยก็เล่นได้นะครับตามผู้กำกับนะมันก็มันก็คือมันก็ได้หมดแหละเพียงแต่ว่าสูตร สูตรวิธี ไม่ใช่สูตรที่เอามาใส่เป็นเสื้อนะคนละอย่าง สูตรสูตรของแต่ละ วิชา วิชาชีพนะครับของตัวเองเนาะมันมันเป็นคนละสูตรคนละคนละรูปแบบนะครับเพียงแต่ แต่ใช้คำเดียวกันนะคือแบบว่านักแสดงไงนักแสดง นะครับแสดงบนเวทีอย่างเงี้ยให้กับ พ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับหรือนะครับหรือท่านผู้ชมอย่างเงี้ยนะครับให้ให้ให้ทุกคนได้ ชมในการแสดงของเรานะครับ มันก็จะประมาณนี้แหละครับผมก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายเนาะอืม เพียงแต่ว่าที่ผมก็เกริ่นต้นคลิปขึ้นมาก็คือแบบประมาณว่าเออตลกจะต้องให้เราเดินผ่านจะต้องมาเล่นสักมุกซิอะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่นะครับบางทีเราในมุมมองของผมนะผมคิดว่า ตลกนี่มันคือวิชาที่ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันมันมันไม่มันมันมีครูไง นะครับ ตลกมีครู นะครับแล้วก็ เอ่อไม่ไม่ใช่ใครจะมาสั่งให้เล่น ตรงไหนก็ได้หรือเล่นให้ดูหน่อยนะคำไม่อะไรเงี้ยมันมันซึ่งในในมุมมองของผมเองนะผมคิดว่า อ่ามันเป็นเป็นศาสตร์เป็นศิลป์เป็นวิชาที่เรา สะสมมันมานานนะครับอ่า สามสิบกว่าปีเนาะก็มันไม่ใช่เป็นมันไม่ใช่ว่าเล่นวันหนึ่งหนึ่งวันสองวันสามวันนะครับมัน เออคือมันมีครูเนาะมันไม่ใช่ว่าเอามาล้อเล่นอะไรเงี้ยบางที ผมรู้สึกแบบนั้นนะ แต่ถ้าพวกเราตลกกันเองอย่างที่ผมบอกอืมก็จะเล่นกันหยอกกันในคณะบ้างในคนอื่นบ้างหรือบางครั้งอาจจะไม่เล่นมุกด้วยกันหรือก็มี บางทีเป็นเพื่อนๆกันนะครับอ่า สมัยก่อนเคยอยู่ด้วยกันอะไรตอนวัยรุ่นตอนนั้นทุกวันนี้ก็คือแยกย้ายกันต่างคนต่างอยู่คนละทีมคนละคณะนะครับทำมาหากินต่างคนต่างแต่ว่ามาเจอกันก็พูดพูดคุยกันธรรมดาเป็นไงเพื่อนอะไรสบายดีไหมอะไรเงี้ยมันก็มีนะครับ หรือว่า <coughs> แต่ไอไอไอเล่นมุก มันก็มีนะครับบางทีเจอรุ่นพี่มั่งอะไรรุ่นอาจารย์นะ บางทีเขาเล่นกับเราเรา เล่นกับเขาหยอกกันอะไรเงี้ยมันก็มีนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่ากับ ภายนอกนะอืมส่วนภายนอกนะครับเราไม่สามารถที่ ที่แต่บางที่ผมบอกนะ ไอ้ที่ว่าข้างล่างพูดเก่งไงเล่นเก่งไงไปเล่น กับคนดูกับคนข้างล่างอะไรเก่งเก่งอะไรเงี้ยมีอันนี้มีนะครับพอขึ้นไปข้างบนนะไม่ได้เรื่องนะก็มีนะครับอันนี้นี่ต้องขออภัยนะนี่พูดตรงๆเลยนะครับ มีครับผม อ่าเพราะฉะนั้น จะสังเกตว่าตลกหลายๆคนอยู่ข้างล่างถ้าท่านเห็นนะครับ ไม่ไม่ว่าจะตลกดังหรือไม่ดังนะครับเขาจะบางคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเล่นนะจะนิ่งๆก็เหมือนคนธรรมดาปกตินี่แหละ นะครับบาง ท่านอย่าคิดว่าเออเขายิงหรือเขาอะไรนู่นนี่นั่นไม่ใช่นะครับบางทีเขา ค่ะก็เหมือนคนธรรมดานะครับก็ พอเอาไว้ขึ้นไปบนเวทีเนี่ยก็ใส่เต็มที่นะ มันเป็น จิตวิญญาณเนาะของนักแสดงอะนะครับข้างล่างก็แบบหนึ่งข้างบนก็อีกแบบหนึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นการที่จะเอาอะไรมาเล่นมั่วๆข้างล่างอะไรเงี้ยเออบางทีผมยังผมยังเคยพูดเลยนะว่ามัน โอ้โหมันเป็นค่าครูนะพี่นะมันมันมีค่าครูนะมัน อืม ผมไม่ใช่ว่าผมเล่นวันสองวันเป็นนะ ผมเล่นโอ้โหเป็นปีสองปีสามปีนะเผลอสี่ห้าปีด้วยซ้ำกว่าจะแบบ โอ้โหกว่าจะแล้วเนี่ยเท่าไหร่อ่ะสามสิบกว่าปีละสามสิบเอ็ดสามสิบสามสิบสองปีแล้วนะครับ อยู่จุดนี้มาเนาะตรงเนี้ยก็ มันก็เต็มพิกัดแล้วนะครับผม อ่ะโอเคขอบคุณ เอฟ ซี ครั้งหนึ่งที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับยังไงก็อย่าลืม เอ่อช่วยกด Subscribe แล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับช่วย ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผมโฆษณาขึ้นมาก็อย่าเพิ่งกดข้ามเด้อพี่น้อง นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับบอยซังด้วยนะครับผมก็ เป็นคลิป พูดคุยนะครับกินข้าวกินข้าวกินข้าวกันกินข้าวเล่าเรื่องเนาะให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังกันนะครับแบบ อืมประสบการณ์ต่างๆเนาะที่ผ่านมานะครับหลายๆอย่างเนาะ บางท่านอาจจะเปิดทิ้งไว้ก็ได้นะครับแล้วก็ฟังเสียงเอาหรือ ไม่ไม่ดูก็ได้นะครับเปิดทิ้งไว้ <laughs> นะครับผมก็เคยนะแบบ บางทีเปิดให้กำลังเปิดดูให้กำลังใจ ยูทูบเบอร์นะครับหลายๆท่านเนาะที่เปิดบางทีเราก็มีเวลาดูบางทีเราก็อาจจะล้างจานมั่งอยู่แล้วก็เปิดฟังบ้างอะไรบ้างเนี้ยอย่างนี้ก็โอเคนะครับผมอ่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้นะครับผมคำพูดวาจาใดกล่าวไปไม่สุภาพกราบขออภัยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม